More of a dog person, huh?
เออเห็นหน้ายูมิแล้วนึกขึ้นได้ไอยูมิทีมผมเกมเมื่อกี้แม่งก็ไม่เล่นเว้ย แม่งกดยูมิมาเพราะแม่งกินข้าวอยู่อะ
เฮีย
แล้วแม่งก็ไม่กด skill อะไรเลยอะ
ไอ้โล โอะล้านแต้มเออเจอดัมมัดกูอีกแล้ว
อืม
เอา
เอ้า
เอาได้เฉยเลย มาคุยกับกู
สามวิ หนึ่ง
โอเคเฮียกูฟาร์มลำบากแล้วแหละ เอ้ยดีไป
อืม
เฮ้อ คุยแปด
โอ้ดีจริงก็เปิดไปแล้วนี่นะ
มาดิมาใกล้ๆกูมา นัด เออ โอ้ โอ้ออกก่อน
อุ้ยเมาส์ไปไหนอะ โทษทีโทษทีเมาส์โหน
ไอ้ก็ได้เฮียเจน เห็น มาดิ เอาลงมาก็ตีดิ โอ้มองไม่เห็นอ้าวเฮตีกูมา โอ้ปูนปูน แต่เราวิ่งไปกลาง คุยกับกูก่อน
Dude, stop, let me go. Dude, stop, let me go.
หนีจ้ะ บะ
มันอันติไปแล้วนะโอ้อะ
อ่ะกูอยู่ตรงนี้เฮ้ยเฮีย
สวยจัดสวยเลย เฮ้ย
ไอ้อ่อนมันหลุดไปแล้ว
โอ้โห ไม่เมื่อกี้ไอ้แฟงมันซีซีมัน
อ๋อ อีโค เทเล รอรับเลยแหละมา มาคุยกับกูก่อนดีซิน
อ้าว
คุยกับกู
ข้างบนนี่หายหมดแล้วนะ
คุยกับกูก่อนดีซิน ตาย ยังไป มึงต้องเอาแล้วแหละไอ้เหี้ยกูแทงอยู่เนี่ย ไอ้ยนัดสุดท้าย คุยกับกูก่อนนะ อ่ะ
อุ๊ย
คุยกับกูก่อนนี่ แตกแล้วกูจะแตกแล้ว
มันให้เสีย
โอเค
แล้วเขามีท่าทีจะรับคนใหม่บ้างไหมเนี่ยพี่
เพิ่งสัมภาษณ์ไปเมื่อวันศุกร์อาทิตย์ก่อนนู้น
อืม แต่พูดถึงมันก็ต้องปั้นทีมใหม่อยู่ดีป่ะช่วงแรกอะ
อืมต้องปั้นใหม่อยู่ดิ
เดี๋ยวผมไปสมัครด้วยผมจะไปสมัครตำแหน่ง
มาดิ
ทรี ดี Modeler ประจำสนามบิน
มาทำไมวะ
ปั้นเครื่องบินอะ
ปั้นเครื่องบินเวลาเวลาเครื่องบินมีปัญหาก็แบบปีกหลุดอย่างเงี้ย
กลางโมเดลอะ
ก็ ทรี ดี ทรี ดี ปริ้นแล้วก็ให้พี่เบนมาไปติดไง
อะไรนะแบบทุกคนในห้องประ
อะไร
ไอ้ทุกคนในห้องประชุมใส่แว่นใช่ไหมแบบพอเครื่องบินเกิดอุบัติเหตุแล้วก็แบบไอ้โรมแม่งแบบใส่ถุงมือแล้วก็แบบเอากลาง
ครับนาย
เอามือกลางอ่ะเอามือกลางแบบกลางโฮโลแกรมอ่ะสามมิติอ่ะ
ไหนซื่อ
ไม่ชมกูเลย
เอ้า
เฮีย
ก็บอกอยู่ว่าไหนซื่อ
ตอนไหนวะ
เมื่อกี้อ่ะ
เอ้าเมื่อกี้ไง
ได้อะ
จ้องจะจับผิดอย่างเดียวรักเรามันเก่าไปแล้วเหรอวะ
สาดแทงป้อมให้ตั้งนัดหนึ่ง
เดี๋ยวนี้ทำอะไรผิดนิดหน่อยก็กระโดดแล้วดิงี้ไงเลยต้องไปเล่น Tinder
ฟ็อกซี่ละ
หึ
มันจบแล้วนายเกมนี้ โอ้ฟัง
เอา
ไก่กูโดนอ่ะ ออกเค้กยังไม่โดน
อ้าวลงล่างวะ
เอาเปล่า
เอาเด็ก
เอาเอา
ตันไปแล้ว นั่นแหละไม่ทัน
สโลว์แล้วน้องเออ
อ้าว กูก็มองจออื่นอยู่ นี่ใครเนี่ย มาดิ เสลาดมาคุม
หึ แรกอะ
อ่า ไปอ้ำเด้งพอดี
มันยังอยู่ พอดีกูเล่น
ว้าว ฮัลโหล จะเอ๋ มึงออกมานี่ จารี ตีให้มันติดสตันก็ได้อะ คุยกับกูก่อนนะ
มีอะไรตะโกนนะจ๊ะมีเฮเลเดี๋ยวตามไป
พี่เบน
<laughs> ผมไม่มีอะไรให้เข้าอาร์ต
ได้วะ
แบงค์ช่วยด้วย เอ้ยเอ้ย ดูดเลือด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 อ่ะ
อย่าเบิด แม่งพุ่งใส่อย่างเดียวไอ้เหี้ยกูบอกเลย หลบ skill ไม่ สิบล้อ กูต้องบังไอ้เหี้ย หนีจ้ะ
อุ้ยเฮ้ย
ออกมาไอ้สัตว์แม่งไม่ออกไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ออกมาไอ้เหี้ย
ป้อมป้อมป้อม
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แล้วทำไมไอตัวถึกมันไม่แทงป้อมวะ
ไป มึงออกมาไอ้สัตว์ มันตีไกลออกไม่ได้ อ้าวเฮ้ย ดักหน้าแม่งไอ้เป็ด
อยู่นี่มาแฟงตรงนั้นน่ะ
ออนก็ไปไม่ใช่ออนแต่ออน กำลังวิ่งไป หนี โอ้ยเฮีย
ไม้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 